ใครจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำอยู่ฟังทางนี้ ธนาคารเตรียมเพิ่มอัตราการจ่ายบัตรขั้นต่ำเป็น 8%ในปีหน้า จากปัจจุบันเราจ่ายขั้นต่ำกันอยู่ 5%คราวนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดี เรื่องนี้เป็นยังไง ดูเซลเฮียเดี๋ยวสรุปให้ จากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศออกมาว่า เตรียมปรับเพิ่มอัตราการจ่ายขั้นต่ำสำหรับบัตรเครดิตเป็น 8%ในปี 2567 หลังจากเคยปรับลดลงเหลือ 5%ไปให้ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา เพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ถือบัตรทำให้ล่าสุดแต่ละธนาคารอยู่ระหว่างประชาสัมพันธ์บอกลูกค้าของตัวเอง ว่าจะมีการปรับอัตราการจ่ายบัตรขั้นต่ำเป็น 8%ที่จะเริ่ม 1 มกราคมปี 2567 ซึ่งการปรับขึ้นเป็น 8%ก็มีข้อดีนะคะ คือจะทำให้เราตัดเงินต้นได้มากขึ้น หมดหนี้ได้ไวขึ้น ส่วนข้อเสียก็คืออาจจะทำให้หนี้เสียพุ่งสูงขึ้นไปอีก และก็ข้อเสียรายบุคคล ก็คือหาเงินมาจ่ายไม่ไหวนี่แหละค่ะ ฉะนั้นอยากแนะนำให้ทุกคนวางแผนการเงินให้ดีๆ ถ้าจ่ายไม่ไหวจริงๆ หรือติดขัดเรื่องอะไร ให้ลองไปคุยกับธนาคารของบัตรเครดิตเพื่อหาทางออก เพราะนอกจากจะปรับอัตราการจ่ายขั้นต่ำเป็น 8%ในปีหน้าแล้ว เขายังมีแผนกลับไปใช้อัตรา 10%ในปี 68 อีกด้วย กดติดตามเซลเฮียไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆค่ะ